มีทิพย์องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท จงช่วยดลบันดาลให้กับผลงานการแสดงค่ำคืนนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นที่ประทับอก เป็นที่ประทับใจกับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำหน้าเวทีค่ำคืนของวันนี้ พร้อมกับปกปักรักษาลูกหลานทีมงานศิลปินภูไท และพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับหน้าเวที ให้ประสบพบเจอแต่ความสุข ความเจริญร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปด้วยเถิด สาธุ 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 บัดนี้นำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ กับคอนเสิร์ตสืบสานงานศิลป์ 22 ปีศิลปินภูไท เชิญครับ
น้องนาไข่มุกฮักเจ้า ไข่มุกขาวขาแดงคืออาย อายให้เจ้าหมดใจหมดกาย ชีวิตอายชีวิตเจ้าก็คือกัน ข้าวโตไว้เขียวทองต้นแขก
ปุ๋ยไข่มุกขาวคาดแดงตราเรือใบไข่มุก
ผู้ชายดีๆนะหายาก จริง คนนู้นไหมอีไม่ได้เรื่อง จะเจอไหมเนี่ยผู้ชายดีๆอะ
บ่มีบกพองหากเจ้าต้องเอาใจนะวันปุ๋ยลงนาตอนในโตแจ้งให้เจ้าได้ เมื่อเช้าเมื่อบายพี่ไข่มุกขาวคาดแดงพี่ไข่มุกขาวคาดแดง
ปุ๋ยไข่มุกขาวคาดแดงตาเรือใบไข่มุก
ทุ่งกุลาฮ้องไห้บ้านผมเองเด้อแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิ
องค์ราชาปกเกล้าคุ้มเผ่าล่า พระจอมป่าดฤบดินทร์ปิ่นสยาม สืบธานีปิตุลงคงเขตข้า ชาติไทยงามพิพัฒน์รัฐศรีมา เฉลิมราชสมบัติพิพัฒน์ชาติ ประชาราชปีเปรมเกษมศรีทรงอบเอื้อเกื้อกูลแสนเปรมปี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
วชิรา ลา โน ยามานา มหา ปุญโญ มหา ยโส ย้อนรอยสู่พุทธศตวรรษ
11 ณ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา สู่ดินแดนอริยนครอันยิ่งใหญ่เมื่อ 1,500 ปีก่อน ดินแดนที่มีมนต์ขลัง ความเชื่อ ความศรัทธา แหล่งกำเนิดอารยธรรมโบราณสยามทั่วแคว้นแดนดิน หลักฐานทางโบราณคดีจารึกเรื่องราวที่กล่าวย้อนถึงรูปปูนปั้นสตรี ทรงดนตรีอากัปกิริยาทั้งห้าได้แก่ ตีกรับ ดีดพิณ เป่าขลุ่ย ตีฉิ่ง และขับร้อง หลักฐานสำคัญแห่งดุริยศิลป์แห่งทวารวดี ณ เมืองโบราณคูบัว สู่หลักฐานทางวรรณกรรมใบเสมาและตราธรรมจักร ทวารวดีแห่งพื้นแผ่นดินอีสาน ที่นี่ศรีทวารวดีสอนปุรณยะ ผู้มีบุญกุศลต่อพระผู้เป็นเจ้าแห่งแคว้นทวารวดี จากคติความเชื่อเรื่องการบูชากษัตริย์นำสู่นาฏการประนดน้อมสู่สภสยาตประกรณ์มันพิธีแห่งพระผู้เป็นเจ้า ครานั้นเหล่าสตรีทั้งห้าทรงดนตรีมโหรีสวงสการสดุดีองค์กษัตริย์ตาเจริญวันราชสมัยที่10แห่งราชวงศ์จักรี พระผู้เป็นเอกแห่งคีตศิลป์เอกองค์อักวัฒนธรรมแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงพระเจริญ ยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระบารมียิ่งใหญ่ เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มันคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวาปกปักรักษา ชั่วกาลนิรันดร์
พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดา ต่อยอดสืบสานรักษาเพื่อประโยชน์อาณาราษฎรไทยนั้น และคลองแผ่นดิน โดยธรรมสุขล้ำทั่วกัน พระปฐมบรมราชโองการพระราชทานแห่งชาติสยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลง
ม
บดินทรเทพยักษ์วรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำที่ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและน้ำด้วยน้ำพระทัย
ทรง พระเจริญคู่ฉัตรทองและพองปวงชนเทวา ลาเบื้องบนต่างช่วยดลมนทิพย์มาให้ ทะเลิงทวันระยะราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ ทรงพระ เจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ บดินทรเทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรม ขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัย
ทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องพวงชนเทวาอาลักษ์เบื้องบนต่างช่วยดลมนทิพย์มาให้ ทะเลิงทวาร ระยะราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรใจขอให้พระองค์ ทรงพระ เจริญ
เปรียบพระองค์เป็นเปรียบพระองค์เป็นโอมล้ำค่าโอมล้ำค่าเป็นผืนแผ่นอาณาให้ปวดผู้ข้าได้พึ่งพิงอิงอายให้ร่มเย็นทุกสถานให้บริบาลด้วยน้ำพระทัยเย็นศิรายิ่งด้วยพระมิ่งเผ่าไทยพระโสสรานรวมใจแมกไม้ชื่นพกาเปรียบพระองค์เป็นน้ำ เป็นน้ำโอบล้ำค่าโอบล้ำค่าเป็นผืนแผ่นอาณาให้ปวดผู้ข้าได้พึ่งพิงอิงอายให้ร่มเย็นทุกสถานให้บริบาลด้วยน้ำพระทัยเย็นศิรายิ่งด้วยพระมิ่งเผ่าไทยพระโสสรานรวมใจแมกไม้ชื่นพกา เราพนมวันทาพระวชิรา ทรงพระ เจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานศิลปินภูไท ขอพระองค์ทรงพระเจริญ